ลงเอง ลงเอง ลง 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 ลงไป ลง โตน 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 เออ จะขอเจ้าของไว้ สำบายดี สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิมาอัปเดตนาเฮา ให้พี่น้องเบิ่งว่านาเฮามีอิหยังแหน่ นี่ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่คือนาบัว นาบัว นี่นาบัวของเฮาที่แบ่ง เฮาแบ่งโซนเฮ็ด อันนี้เป็นข้าว เป็นข้าวนาหว่าน แต่ส่วนนี้เป็นนาบัว เฮาแบ่งโซนเฮ็ดเพื่อว่าเป็นการเยียวยาเจ้าของ เพื่อมีรายได้ช่วงฤดูการทำนา มารอแต่นา ขายข้าวก็บ่เป็นค่าเป็นราคา นี่เฮาสิพาพี่น้องไปเบิ่ง นี่คือป่าบัว บัวกินเม็ด บัวกินเม็ด บัวหลวงบ้านเฮาพี่น้อง เพราะว่าเฮาแบ่งออกมาเฮ็ดบัวอีกประมาณ 4 ไร่ ในแปลงนาเฮา นี่พี่น้องก็สิเห็นดอกบัวงามๆ <coughs> เพราะว่าบัวนี่เฮาบ่ได้ไปขายพ่อค้าคนกลาง เฮาขายกันเอง ตีราคาเอง ถ้าพี่น้องสนใจอยากสิเฮ็ดนาบัว แบ่งส่วนเฮ็ดของพื้นนา ถ้าผู้ใดนาคุ้มๆ นี่พี่น้อง แล้วก็ยังมีอีกหลายอย่างอยู่ในนาเฮา เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่ง ไปแวะเบิ่งว่าเฮาเฮ็ดกิจกรรมหยังแหน่อยู่นา มีอันไหนแหน่ นี่เป็นนาข้าว ใส่ข้าวอีเตี้ยพี่น้องนี่ บ่สูงดอกนี่พี่น้อง ข้าวอีเตี้ย นี่ข้าวอีเตี้ย เฮ็ดนาหว่าน แต่ก่อนเฮ็ดนาดำ แต่ก่อนนาเฮานี่เป็นนาน้ำท่วม นี่ทางราชการก็ได้มาแก้ไข มาขุดอ่างขุดคลอง แต่เฮาก็ยังเก็บไว้ส่วนหนึ่งจะเป็นนาบัว เพื่อจะได้เป็นสินค้าของเฮา <coughs> นำไปขายออกสู่ท้องตลาด บ้านนั่นบ้านนี้ เฮาไปเร่ขายกันเอง ขายกัน เฮาก็ขายราคากินกันได้ นี่เป็นนาข้าว พี่น้องก็จะเห็นข้าวนี่เป็นข้าวอีเตี้ย นั่นเพิ่งแซมแล้ว สามแล้ว ก็รอแต่ฝน ปีนี้ฝนอยากทิ้งช่วงโดนแล้วพี่น้อง 2 เดือนแล้วประมาณ 2 เดือนโดยประมาณ กับกรมอุตุก็ว่ามื้อนี้ละสิมีฝน วันที่ 5 กรกฎาคมนี่ ที่ 4 ที่ 5 สิมีฝน นี่บัวก็รอน้ำคือกัน นะครับ สิพาไปเบิ่งหม่องอื่นอีกพี่น้อง ไปเบิ่งส่วนอื่นอีก บัวก็มีหลายชนิดนะ บัวแดงก็มีพี่น้อง ดอกบัวสีแดงงามๆ พาพี่น้องไปเบิ่ง เบิ่งนำกันว่าอยู่ในนามีอิหยังแหน่ที่เฮ็ดไว้ ที่สิเป็นประโยชน์เป็นผลผลิต ติดตามกันไปเบิ่ง นี่คืออีกหม่องหนึ่งพี่น้อง นี่เฮาได้ขุดคลองเลี้ยงปลา แต่ปีนี้ขาดน้ำเล็กน้อย นี่หลังคลอง หลังคูคลองก็มีตะไคร้ มีปลูกมะเขือ ทางด้านนี้มันถั่ว ถั่วฝักยาว ถั่วดอเฮานี่พี่น้อง คลองนี่ก็เพิ่งเอาน้ำลง นี่มีหอยเชอรี่นั่นนี่ สิพาพี่น้องไปเบิ่ง มีหอย นี่หอยเชอรี่ ปลูกเลี้ยงไว้กิน คลองนี่เป็นปลา ปลานิล คลองนี่ก็ปล่อยปลาค่อ มาเบิ่งนำกัน นี่เป็นบ่อใหญ่ บ่อพักน้ำ นี่ มีปลาหลายพันธุ์ เอาไปเบิ่ง เฮือนเฮา เฮือนหลังน้อยๆ ดอกพี่น้อง บ่ทันแข็งแฮง อันนั้นก็เป็นโซลาร์เซลล์ น้ำบาดาล น้ำบาดาลโซลาร์เซลล์ มีอยู่นี่สองบ่อ นี่บ่อนี่ใช้ไฟฟ้า ระบบไฟฟ้า ได้เปิดให้พี่น้องเบิ่ง นี่คือสวิตช์ของมัน นี่บ่อใช้ไฟฟ้า น้ำกำลังขึ้น นี่เป็นระบบไฟฟ้าบ่อนี่ ที่จริงนี่ก็เป็นบ่อบาดาลคือกันพี่น้อง บ่อน้อยๆ นี่ แต่ว่าก็บ่เอา เพราะว่ามันบ่น้อย นี่บ่อบาดาลระบบไฟฟ้า ไปเบิ่งอีกบ่อหนึ่ง นี่บ่อนี่เป็นระบบโซลาร์เซลล์ นี่พี่น้อง แผงโซลาร์เซลล์ ที่กล่องควบคุม เปิดให้เบิ่ง กล่องควบคุมของ <coughs> ไฟของระบบโซลาร์เซลล์ นี่วันนี้ ปิดเปิด นี่คือปิดไว้ นี่เปิด นี่บ่อนี่ เป็นบ่อโซลาร์เซลล์ห่างกันอยู่ประมาณ 3 เมตร เพราะว่า อาศัยน้ำสองบ่อนี่เชื่อมโยงหากันเวลาใช้งาน มาไปเบิ่งอีกหม่องหนึ่งพี่น้อง ยังบ่ทันจบทันสิ้น นี่เป็นโรงเก็บของนี่เป็น บ่อเลี้ยงจิ้งหรีด บ่อเลี้ยงจิ้งหรีดนี่สองบ่อ อยู่นี่สองบ่อนี่ก็เก็บหัวอาหารเก็บของ พาเบิ่งหลายๆหม่องนี่เป็นจิ้งหรีดจิ้งหรีด บ่อจิ้งหรีด นี่เป็นหนู นี่คือบ่อหนูนะ พี่น้องเบิ่งก็ได้นะนั่นหนู บ่อหนูของเรามีอยู่ประมาณ 30 ถึง 40 บ่อ 30เกือบสิ40เกือบสิ40บ่อ นี่ก็คอกหนู พี่น้องเคยเห็นตัวหนูนะนี่หนู หนูนาหนูพุก นี่ก็คือบ่อหนู อยู่ในน้ำก็เป็นหนองปลาเป็นมีเป็ด <coughs> นี่คอกไก่คอกเป็ดนี่ นี่เป็นเป็ดเทพเป็ดบาการี13 ตัวเป็ดน้อย อันนี้สัตว์เลี้ยงที่แสนซน นี่ก็เป็นคอกหนู นี่ <coughs> ตัวนี้เป็นหนูพ่อพันธุ์พี่น้องนี่หนูพ่อพันธุ์ เราขายกันถ้าเป็นหนูถอนขนแล้วก็ ในราคากิโลละ250 บาท นี่หนูเริ่มผสมพันธุ์ เอาผสมพันธุ์กัน ผู้หนึ่งแม่หนึ่ง ก็ยังมีลูกน้อยอยู่กัน มีลูกน้อยของมันอยู่กับก๊อกน้ำนี่คือวิธีการให้น้ำหนูใส่กวด พาเบิ่งหลายๆคอก หลายๆโบก อันนี้ก็ผสม นี่ก็ผสมพันธุ์กัน ยังบ่พอพี่น้องพาเบิ่งกันอีก อีกหม่องหนึ่ง นี่ครับ นี่ก็เป็นผสม กำลังผสมพันธุ์กัน <coughs> เอาไว้ พี่น้องไปเบิ่งอีก หลายๆ หม่องหลายๆ ที่ อันนี้เป็นฟาร์มหนูเก่านี่ ช่วงนี้บ่ทันมีหนูน้อย ก็เลยพักไว้ซะก่อน อันหมู่นี้ก็มีแต่ฟาร์มหนู คอกหนู นี่ก็ส่วนนี้เฮาก็เตรียม แต่ก่อนนี่เฮาเลี้ยงแหนแดง นี่เฮามีบ่อแหนแดงนำ นี่เป็นแหนแดง ส่วนนี้ก็เป็นบ่อแหนแดงนี่ แหนแดง มันยังบ่ทันบอกพี่น้องว่าน้ำบาดาลอยู่นาเฮามีจักบ่อ พาไปเบิ่งอีก นี่อีกบ่อหนึ่ง ใช้ระบบไฟฟ้าคือกันนี่ นี่บ่อนี้ใช้ระบบไฟฟ้า เจาะลึก 40 เมตร ใส่ปั๊มซับเมอร์ของแฟนกิน นี่คือกล่องควบคุมมัน ใส่ แล้วก็ยังมีอีกนี่ นี่บ่อหนึ่งพี่น้อง นี่บ่อนี้ก็พักใช้ไปแต่ระยะหนึ่ง บ่อนี้เจาะ 72 เมตร รู้สึกว่าน้ำออกดี แล้วก็ต้องพักไว้ก่อน ถ้าพี่น้อง <coughs> สนจิตสนใจกับคลิปนี้ หรืออยากติดตามกันก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดสับกระดิ่ง อย่าลืมกดติดตามกันพี่น้อง จากช่องพ่อบ่าวเฒ่าทีวีเฮา ที่พาพี่น้องเบิ่งคลิปดีๆ นี่ก็เบิ่ง <coughs> อันนั้นก็บ่อหนูอีก เอาพาไปเบิ่งด้านนี้ เฮาเลี้ยงไว้กิน เลี้ยงไว้ขาย ราคาดี หนูซุมื้อบ่เลี้ยงบ่ได้กินพี่น้อง หนูนำท่งนำท่าบ่มีอีกแล้ว นี่ก็บ่อหนู คอกหนู นี่ก็มีลูกน้อย พ่อแม่ อยู่ในนี้ ก็อย่าลืมติดตามกันไปเรื่อยพี่น้อง อันนี้ก็เป็นบ่อหนู อันนี้อยู่ในนี้มีสามตัว ก็อย่าลืมฝากเด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์กัน กดติดตามให้กัน ทางช่องของเฮา ก็อย่าลืมฝากกันหลายๆ สำหรับพี่น้องทั้งฝั่งไทยฝั่งลาว <coughs> พี่น้องอยู่ต่างชาติ ที่คนไทยไปอยู่ต่างชาติ ที่เห็นก็จบไปเพียงแค่นี้ก่อนคลิปนี้